สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ใส่ปุ๋ยต้นใบบัวบกค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เลย อันนี้ ที่ปลูกไว้ในกระถางนี่เนาะ พอเขา เนี่ยมีไหลออกมาแบบเนี้ย เราก็เอามาใส่กระถางอ่าใส่แก้วเล็กๆเนี่ยเขาก็จะงอก ขยายพันธุ์ด้วยกัน เอาไหลเขาลงมาใส่แก้วนะคะ ได้หลายต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จับเขาลงมาในแก้วเนาะเราก็ม้วนๆเข้าไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้จะเติมดินให้เขาค่ะ พอเขาเลื้อยออกมาเราก็จับเขาลงไปอีก ตอนนี้กอใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้คือไหลเดียวแบบเนี้ยนะคะเพื่อนๆเนี่ยที่ไหลย้อยๆออกมาเนี่ย แล้วก็จับใส่ไปในแก้วแล้วเราก็ม้วนไปม้วนมาให้เขางอกเนี่ย อยู่ในแก้วเนี่ย อันนี้ เยอะละ เนี่ย ใส่ไว้ในแก้วแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ด้วยกัน จับเขาลงมาในแก้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้ชักโทรมแล้วนี่เดี๋ยวเติม เติมดินเติมขี้วัวให้เขาหน่อยค่ะเขาชอบขี้วัว เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเอาลงยัง ยังไม่เยอะค่ะเพื่อนๆนี่ ต้องใช้เวลาสักระยะเนี่ย แล้วก็จับลงแก้วจับลงแก้วหมดเลย <laughs> ขยายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เอาลงได้หลายแก้วอยู่ค่ะ อันนี้ก็ต้นแม่ เนี่ยกำลัง พอเขาลงมางอกแบบนี้แล้ว นี่ค่ะ อันนี้เขาลากเขาลงแล้วเนี่ยดึงไม่ขึ้นละ เราก็ จะไปเด็ดโคนเข้ามา อันนี้ค่ะ เด็ดโคนเขาออกมาเลย เพราะว่าเขางอกแล้ว แบบนี้เนาะ เราก็จะม้วนๆเขาลงไปในแก้วนี่แหละ ขยายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆม้วนเขาลงไปในแก้วเดี๋ยวเราก็ดินทับให้เขา เดี๋ยวเขาก็งอก ออกรากตามข้อข้อเนี่ยแหละ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะเติมขี้วัวนะคะเพื่อนๆ ขี้วัวเราซื้อมาเป็นถุงๆค่ะ บ้านเราไม่ได้เลี้ยงวัวเนาะเนี่ย ขี้วัวป่น ใช้ได้ ทันที เขาหมักมาเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เราก็จะใส่ให้เขาเลย เขาชอบขี้วัวนะคะเพื่อนๆ เติมขี้วัว จะได้งามๆ เดี๋ยวเขาก็จะมีไหลเลื้อยออกมา <laughs> เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะเอาแขวนไว้หรือว่าจะเอาตั้ง เดี๋ยวดูอีกที ให้เขารัดงามๆก่อน แล้วก็เติมดินให้เขาอีกนิดนึง เติมดินทับขี้วัวไว้เนาะ เผื่อ รดน้ำแล้วขี้วัวเขาจะลอยเนาะ เอาเอาดิน เอาดินทับหน้าไว้ ใส่ขี้วัวไปก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างดูแลต้นผักเลยค่ะ วันนี้ พอมีเวลาใส่ให้สักหน่อย แล้วก็จะใส่ในนี้อีก ในนี้ก็ต้องเติมนะคะเพื่อนๆ เขาเริ่มโทรมแล้ว พอฝนไม่ตกก็อากาศร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อยู่ใกล้ถนนนะคะ เสียงรถดังมากๆเลย ใส่ขี้วัวแล้วก็เติมดินให้เขาหน่อยค่ะ ในดินเราก็มีใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ ผสมไว้แล้วค่ะ ส่วนต้นเนี้ยตอนแรกก็ปลูกจิงจูฉ่ายนะคะเพื่อนๆ แล้ว <laughs> ใบบัวบกเขาก็เลื้อยลงไปเองนะคะ เราก็เลยจับเขาม้วนๆไว้เนี่ย เอาไว้อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเติม ขี้วัวให้เขาหน่อย มีแต่เสียงรถนะคะเพื่อนๆ ดังมากๆเลย เสร็จแล้วก็เติมดินให้เขาหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็รดน้ำค่ะเพื่อนๆ โอเคแล้ว วันนี้ก็พา เพื่อนๆมาเติมปุ๋ยเติมดินให้ ใบบัวบกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ